สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนูผัดดอกแคนาผัดไข่นะครับ ใครเห็นหล่นขาวตามพื้นนะครับ สามารถเก็บทานได้นะครับ บอกเลยว่าหลากหลายคุณประโยชน์มากๆนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ นี่นะครับหน้าตาดอกแคนาของเรานะครับ เราก็จะมาเด็ดเอาเกสรของเขาออกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เด็ดออกให้ครบทุกดอกเลยนะครับ เด็ดจนครบทุกดอกแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปหั่นกันครับ หั่นเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรานำไปใส่หม้อนะครับ แล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาดครับ วัตถุดิบต่อไปนะครับก็เป็นกระเทียม กระเทียมเราก็สับมาเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปได้เลย เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัดครับ ผัดให้เหลืองหอมเลยนะครับ กระเทียมเราก็ผัดได้ที่แล้วนะครับ ตามด้วยดอกแคนา จากนั้นเราก็ผัดต่อจนสุกครับ ดอกแคเราก็ผัดได้ที่แล้วนะครับ ตามด้วยไข่ไก่สองฟองครับ ก็ตีไข่สักเล็กน้อยครับ ระหว่างรอไข่เซตตัวนะครับ เราก็ปรุงรสชาติไปด้วยเลย อย่างแรกก็จะเป็นซอสหอยครับ ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทรายครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ผัดต่อนะครับ ให้ไข่สุกเลยนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูดอกแคนาผัดไข่ของเรานะครับ จากนั้นเราก็เอาไปจัดเสิร์ฟกันครับ ดอกแคนาเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ ก็มีคุณประโยชน์สูงมากๆนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเห็นดอกแคนาขาวหล่นเต็มเต็มพื้นถนนในตอนเช้าๆนะครับ ก็ลองเก็บมาทานดูได้นะครับ จะเอาไปผัดไข่หรือผัดน้ำมันหอยก็ได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ